และนี่คือคำต้องห้ามกับแบมแบม
โห ครับผม
ทำไมมันยากเหรอ อุ้ยแบมแบมเอาจริงนะ
อ๋อ ครับ ครับ
เอาจริงแบมแบมงานนี้ตายแน่บอกก่อน
ได้เลยไหม
อ่ะเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
อะไรอะ งานนี้ตายแน่บอกก่อน
ได้เลย
ไอ้หมากมึงตื่นเต้นไปปะเนี่ย ดูหมาก
นิดนึงครับ
ไม่ครับพี่ชิวๆชิว
อย่าตื่นเต้นใจเย็น
ใจเย็นทุกคน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นรวมถึงทีมงานด้วยผมตื่นเต้นผมบอกคนดูก่อนเลยดีกว่าว่าแบบตื่นเต้นนะ วันนี้คุณผู้ชมก็คงเห็นอยู่ที่จอแล้วว่าทำไมพวกเราถึง
พี่ไม่เห็นรู้สึกเลย
เออ
มือพี่
อ๋อไม่รู้สึกอะไรเลย
มือพี่เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนและนี่คือคำต้องห้ามกับแบมแบม
มือครับ
มีกองเชียร์ด้วยเหรอ
มีเสมอครับเพื่อให้ความ
มี ไม่ได้จ้างมานะ
ไม่ได้จ้างมาใช่ไหม
ฮึกเหิม
อันนี้น้องๆเนี่ยเขาไม่ทำงานพี่แล้ววันนี้เขาจะขึ้นมาเชียร์แบมแบม
อ๋อไม่
แล้วเขาไม่เชียร์พวกพี่ด้วยแฟนแบมแบมเนี่ยเยอะมากที่บ้านพี่ครับภรรยาของพี่นะครับรู้ว่าแบมแบมจะมาวันนี้เขาไม่ยอมนอนเลยครับเขาตื่นเต้น
เอาทำไมเขาไม่มาด้วยอ่ะ
เขาติดไปรับลูกครับ
เราไม่รู้ว่าจะแนะนำแบมแบมให้คนดูได้ยังไงเพราะคนดูเขารู้จักหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับผมครับ
และ พี่เชื่อว่าคลิปนี้คนที่ไม่ได้ติดตามเทพลีลาเนี่ยเข้ามาดูเยอะ
ครับ
อ๋อ
ผู้พี่ขอแนะนำตัวเองดีกว่า
ได้ครับ
เฮ้ย เราให้แบมแบมแนะนำเราดีกว่าลองดูครับ
ครับผม พี่เขาชื่อเต่งนะครับผม
เต่งแปลว่าจะแตกแล้ว
ไม่ได้เรียกว่าอะไร คนนี้พี่เติ๊ดนะครับผมพี่เติ๊ด
ครับผม
ครับสวัสดีนะครับ
นะครับผม พี่สมัครนะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สมัครภาษาอังกฤษก็คือ register
ใช่ ผมหล่อไหมครับ
หล่อครับผมพี่เราทรงผมเหมือนกันเลย
ขอบคุณครับ
แล้วก็สวัสดีครับแบมแบมนะครับ
สวัสดี
ครับผมเป็นเกียรติมากครับผม
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติกับพวกเรามากกว่าครับ
ใช่
ไม่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
จริงๆ
ผม
ช่องเราก็เคยทำคอนเทนต์มีพูดถึงแบมแบมด้วยครับ
อ้าวเหรอครับผมโอเค
เป็น แฟนชั้น
จะทำหรอ
พี่ เดี๋ยวขึ้นอินรูปให้ดู JB ตักโชวา
มาคือตักโชวาแจ็คซึนตักโชวาจูนิโอตักโชวาเชยองแจตักโชวา
แบมแบมตักโชวา นี่มันภาษาสวดหรือเปล่าวะเนี่ยแบมแบมตักโชวากิมจุกตักโชวาจิกจิไหน
ได้ข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ตที่ไทย
ใช่ครับผมก็ World Tour ครับก็ Thunderdome Stadium นะครับผมเป็น Solo Tour ครั้งแรกของผมเลยครับผม
ธีมคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างครับ
ธีมคอนเสิร์ตเป็น Area 52ครับผมเอามาจาก Area 51 นะครับผมที่แบบเกี่ยวกับ Alien UFO ใช่ครับแล้วผมเกิด2พฤษภาครับ
อ๋อที่เป็นมนุษย์ต่างดาว เฮ้ยเกิดเดือนเดียวกับพี่เลยแบมแบมเกิดเดือนเดียวกับเหว่งเลย
พอเอามาตีเป็นตัวเลขมันก็เลยเป็น52ครับผมก็เลยเป็น Area 52ครับผมก็คือแบบเป็นพื้นที่ที่ทุกๆอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในประมาณนี้ครับผม
มีเกสไหมครับเป็นพี่เหว่งพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
โอ้พี่เหว่ง
ผมกลัวทำคอนเสิร์ตมีปัญหา จำอะไรไม่ค่อยได้ครับ
guest นะครับผมเป็นพี่มาร์ค got7 มาคู่กันครับผม
ซ้อมไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 90% แล้วครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมถ่ายของพิเศษเนี่ยผมก็ต่ออีก 2-3 งานแล้วก็คืนนี้ผมกลับเกาหลีไปเตรียมตัวต่อเลยครับผม
อ๋อกลับไปซ้อมที่เกาหลีเหรอ
ใช่ใช่ครับผม
คือขายบัตรหรือยังนะครับ
ขายแล้วครับ
อ๋อขายไปแล้ว
ตอนนี้ออกตอนขายหมดแล้วหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้พี่
บัตรน่าจะหมด
โอ้ยพี่แต่ผมก็ไม่รู้แต่ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ไปแล้ว
มันหมดอยู่แล้ว
มันรอบนี้ผมแต่ก็ไม่รู้ครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะมา
แต่พี่เห็นเขาซื้อคอนบัตรคอนเสิร์ตกันบานไปหมดเลยนะเขาซื้อกันเต็มไปหมดเลย
โอเคครับผม
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมกันแล้วถ้า เกิดอะไรขึ้น กัน
ไว้ก่อนเดี๋ยวรอดู
เพราะว่าพี่อะรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยวันนี้พี่อั้นมากอั้นมาก
เชิญเลยครับนี่เป็นตัวเองเป็นตัวเองเป็นตัวเองเลย
พี่แบบสุภาพผิดปกติเลยครับวันนี้
อ้าวเหรอผมโอ้ยพี่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ให้เอาดีกว่าครับ
ไม่เอาไม่แฟนคลับทุกคนเขาจะเห็นแต่แบบหลายๆคน support กับผมตลอดไม่เอาต้อง
อ๋ออันนี้แบมแบมพูดเองนะครับ
ธรรมชาติได้ครับอย่างแบบพี่โอ๊ตปราโมทย์อย่างเงี้ยเขาเป็นคนแรกเลยนะครับผมที่แบบเรียกผมไม่เรียกผมว่ามึง
ที่หัวเราะใส่เหรอ อันนี้เรียกได้เหรอครับ
ได้ครับ
เฮ้ยแบมแบมอาจจะมีคนที่สองนะคนนี้
คุณ
เดี๋ยวรอดู
มันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างครับผมผู้อนุญาต
อ๋อ โอเค
งั้นพี่วันนี้พี่อาจจะแสดงบทหยาบคายขึ้นเล็กน้อย
ได้ครับเอ๊ะเลยผมชอบนะผมไม่เคยใส่อะไรแบบนี้มาก่อน
เอางี้ไหมแบมแบมเอานี้ไปใส่บนคอนเสิร์ต
มึงอย่าไปยุ่งกับคอนเสิร์ตเขาเขาเซตมาแล้วเอางี้ไม่เอาไม่เอาแบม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 เอากลับไปใส่ที่บ้านนอนไหม
เขาชอบอะ
พี่ให้อันหนึ่งอ่ะมาซ้อมดีกว่า ใช่ตอนแรกแบมแบมแม่งเล่นมึงแต่ตาแรกเลยนะตั้งแต่แรกเลยเปิดเกมมาปุ๊บ
มีคนเคย
ผมถามไปว่า
เล่นเป็น
เรียกแบมแบมว่าแม่งยัง
ฮะ
แบมแบมแม่ง
ไม่เคยเหรอแต่
คนแรก
ดี
แบมแบมแบมแม่งพูดทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะมันไม่ได้เหรอ
โอเคได้
พี่โอ๊ตเรียกแบมว่ามึงและพี่เหว่งเรียกแบมว่าแม่ง
โอเค ดีมากครับผมชอบ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้โหรู้สึกดีมากเลยครับว่าผมได้เอาสติ๊กเกอร์ประกบไปที่หน้าผากของแบมแบม
พี่เหว่งคิดว่าแบมแบมสูงเท่าไหร่
120
เฮ้ย
โอ้โหพี่
ไม่แต่ว่าพี่เหว่งคืออันนี้เอาจริงครับคือคอนเสิร์ตผมวันนี้ผมออกมาโปรโมทใช่ปะ คือคอนเสิร์ตผมวันที่เท่าไหร่รู้ไหมครับผม
ไม่แน่ใจแต่ว่าจัดช่วงเช้า ใช่ไหม
ช่วงเช้าไหม ทำไมอ่ะเขาว่าอะไร
โอ้โหคำว่า morning
เช้าโหเขาจะไปดาวที่มัน เช้าโอ้
พี่เหว่ง
ครับ
พี่เหว่งเต้นเก่งไหม
เขาเรียกผมว่าเหว่งเท้าไฟการขยับตั้งแต่ต้นขาไปถึงปลายสะโพกของผมนั้นพริ้วไหว
ดังสายน้ำ
ใช่
ใช่ครับผมรู้แล้วคำบนหัวผมคืออะไร
คำว่า
ไม่รู้
พี่เติ๊ด
ครับ
แบมแบมเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรมาเลยหิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากเลย
ขอชามนึงครับเจ็ก
ไม่ให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วไงต่อครับ
พี่ไม่พูดกันเหรอ
หมากเนี่ยชอบทำอะไร
ครับ ครับ ก็เล่นเกมครับผม
แล้วหมากคิดว่าแบมแบมชอบทำอะไรดูจากรูปลักษณ์แล้ว ตอบดีๆนะมึง
เอา
เฮ้ยไอ้หมักเอามือจับแบมแบม
พี่เหว่ง ฝันดีแล้วฝันดีแล้ววันนี้ฝันดีแล้ว แบมแบมเนี่ยชอบกินครับ
อ๋อ
เวลาเราหิวก็ต้องกิน
พี่เหว่งครับพี่เหว่งคิดว่าอาหารเกาหลีที่แบมแบมชอบที่สุดคืออะไรครับ
ต๊อกบกกี่ครับผมออกเสียงถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับแต่ว่าไม่ใช่ครับไม่ชอบต๊อกบกกีครับ
ผมไม่เป็นไรครับ ไอ้เติ๊ด
ครับ
กูรู้สึกว่าวันนี้มึงเก่งเป็นพิเศษเลยนะเป็นเพราะว่าอะไร
แบมแบมครับ
ไอ้มาร์คมึงเก่งเป็นพิเศษเลยนะเป็นเพราะว่าอะไร
ครับ ผมหล่อ
มึงจะบอกว่ามึงหล่อกว่าแบมแบมเหรอวะ
ไม่ครับ
ไม่อะ
แต่ว่าผมก็เท่นะ
อ่าเท่ครับผม
ตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยพี่รู้ไหมล่ะว่าผมอะสูงเท่าไหร่
122
ผมจะเท่าแบมแบมแล้วนะพี่ที่พี่ถ่ายตอนแรกอะ
สูงกว่าด้วยครับ
เฮ้ยกิน ไอ้เหี้ยไม่รู้
แบบโคตรเซนเลยเพราะพี่เหว่ง
เฮ้ย
ใช่ไง
นั้นรู้ทุกเรื่อง
ใช่ไงพยายาม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อยากให้บอกเขาไม่รู้ไม่ออกมาสักที
อ่ะพี่เติ๊ดคำว่า
อาหาร
ผิดไอ้มา
เฮ้ยตอนแรกผม
คำว่า
หิว
เต้น
โอ้
เฮ้ย
ปกติร้องเพลงที่ไหนครับ
โอ้ หลายๆที่ครับผม
โอ้
ผมอยากถามเหมือนกันเออ
เออแบมแบมถามเลย
ผมเป็นคนประเทศอะไรครับ
เกา หรือว่า ไทยหรือเปล่า
ทำไมตายซื้อ โยโคยงงังอ่ะ
อ๋อผมคิดว่าเกาหลีอ่ะ
ถามผมก็ได้ครับ
ถามลองถามพี่ดูครับ
แบมแบมถามเบง แบมแบมถามเบงเบงก่อนก็ได้ครับถามเบงเบงถามเบงเบงก่อน
ลองถามเติร์ดเติร์ดก็ได้ครับ
โอ้ยมันยากมาก
แบมแบม
แบมแบมลองถามเติร์ดเติร์ด
เลยพี่
แบมแบมถาม
ดูครับ
ไม่ต้องแย่งกันตายไม่ต้องแย่งกันตายเดี๋ยวได้ตายกันหมด
ถามโอเคได้ครับผมวันเกิดภรรยาพี่เมื่อไหร่ครับ
อุ้ย ถ้าลืมนี่โดนเลยนะ
เก้า
9อะไรครับ
เก้าเดือนหน้าปีกระต่าย
เคยไปเกาหลีไหมครับ
เคยครับ
เหรอครับผมไปยังไงครับ
เครื่องบินครับ เครื่องบินครับ น่าจะบอกเรือสำเภา
เรือสำเภา
แบมแบมครับ
อืม
อัลบั้มแรกที่ออกมีกี่เพลง
หกครับ
หกอะไรอ่ะ
หก track ด้วยกันครับผม
หรือว่าแบมแบมจะอ่านรู้แหละ
ถ้างั้นพี่ครับ อัลบั้มล่าสุดของผมมีกี่เพลงครับ
เพลงไงเพลง
เพลงใช่ไหม
คือจะฆ่าพี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
คำว่าเกิดครับ
ก็แบบทำไมพี่ไม่ลืม
ก็ถามวันเกิดถามปี
พี่ไม่ลืมวันเกิดภรรยาพี่อยู่แล้ว
แล้วผม พี่อย่าอ่อนให้ได้ไหมเอาจริงๆได้ไหมครับผมเอาเหรอครับผม
ไม่มีใครอ่อนทั้งนั้นน่ะจริงแบมแบมบอกอย่าอ่อนให้
โอเคงั้น
พูดเลยแบมแบมบอกอย่าอ่อนให้เอาจริงช่วยเอาจริงหน่อยได้ไหมครับเขาพูดแบบนี้จริงๆนะครับอ่ะ
ได้ครับพี่เหว่งถ้าพี่เหว่งมีความรักใหม่ทำไง ถ้ามีความรักใหม่ ถ้าพี่มีความรักใหม่
ทำให้เป็นเรื่องเล่นไม่จริงจัง <laughs> แบมแบม ในวัยเด็กของแบมแบมเนี่ยใช้ชีวิตที่ไทยถูกไหมครับ
รามอินทราครับ
โอ้ ตอนนั้นตอนเด็กนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนเด็ก
เมื่อเขายังเป็นเด็กน้อยน้อย
เมื่อฉันยังเป็นเด็กตัวน้อย <laughs> แล้วก็บอกว่าให้จริงจังไง
เออเนี่ยมันต้องไม่ทวนคำถามเลย
<laughs> หัวเราะเหมือนตัวโกงเลยกู
มาก
ครับ
ทำไมพี่เหว่งเขารีบจัดการแบมแบมเพราะอะไร
เขาเป็นคนขี้เล่น
ก็จริง
ไอ้บ้า
เขา
เดี๋ยวมึงไปไหน
รามอินทราครับ
ไปดูแบมแบมตอนเด็กเหรอ
ใช่ครับผมผมอยากศึกษา
พี่เหว่งครับถ้าพี่จะไปเกาหลีพี่ไปทำไม
พี่ก็พาครอบครัวไปรับประทานต๊อกบกกี่ไงครับ <laughs> แล้วไปดูแบมแบมซ้อมคอนเสิร์ต World Tour ไงครับแบมแบมเนี่ยจะขึ้นโชว์ที่ไหน
อ๋อ
เรือครับ เพราะว่าเขาเดินทางมาด้วยท่าเรือ
อันนี้คือ
ใช่ครับเขามาแบบฉีกเลยเขามาแบบใหม่ยุคนี้ต้องแบบมาจากทางท่าเรือกันแล้ว
โอ
แล้วมันไม่ช้าเหรอถ้าเดินทางทางน้ำน่ะ
้ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเขาปรับไอพ่นแรงๆหน่อยก็มาได้เร็ว
ไอ้บัตรรีบร้อนร้อนลน
ครับ
อะไร
รน
ไฟ ไอ้เติ๊ด
ครับ
กูยังไม่รู้เลยนะของกูอะไรอ่ะ
ถ้าผมบอกพี่พี่ทำอะไรให้ผม
ฮะ
ถ้าผมบอกพี่พี่จะทำอะไรให้ผมคำบนหัวพี่อะ
พี่เคยเล่นลูกแก้วไหมครับเด็ก
ไม่เอาไม่รีบ
ๆเด็กๆเล่นอะไรครับแบมแบม
ตายแล้ว ถามหน่อยดิไม่รู้เรื่องเลยช่วยถามหน่อย
พี่เคยเดินทางทางไหนบ้างครับ
นี่คุณเดินทางจริงเหรอ
ทางมหาสมุทร
เฮ้ย
โอเคคำบนหัวของผมคือคำว่าน้ำ
น้ำ
ค่าทำไมอุ้ยทำไมพี่ไม่พูดคำว่าค่าวะ
เราไม่พูดกับสนีแปลกมากเลยอะ
ค่ามันง่ายนะ
ที่แบบถ้าสมมุติอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ออกมาเลยอ่ะ
ไม่พูดไม่ออกมาเลยอะ
คำว่าอะไรเติ๊ด
เรือ
ผิด
ท่าเรือ
ไม่ใช่เฮ้ยกูนึกว่ามึงรู้แล้วเนี่ย
ท่าเรือ
เฮ้ยโหไม่พูดได้ไงอะ
ไอ้มาคำว่าอะไร
เกมครับ
คำว่าอะไรนะเค็ม
โหผมเฉลยคุณไปแล้วนะผมว่าผมไม่รีบ
ผมจะจริงจังนะครับ จริงๆก็จริงจังทุกรอบอยู่
โอเค
มากครับ
ครับ
พี่เนี่ยไปฉีดโบท็อกมาให้หน้าพี่เนี่ยยืดยาวขึ้น
อ่า
และตึงขึ้นทำไมหมากไม่ฉีดบ้าง
ตอบช้ากลัวครับ
หน้าผมแน่นอยู่แล้วครับ
แบมแบมพี่ก็ไปฉีดโบท็อกครับแต่โบท็อกเอาพี่ไม่อยู่เลยครับถ้าเป็นแบมแบมอ่ะแบมแบมจะมองบนอย่างนี้เลยไหมแบบ ตากับสมมติฉีดอะเอาเป็นพี่ฉีดแล้วพี่ก็เหลือกตามองบนอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ช่วยไม่ได้ครับ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้นะครับพี่ช่วยไม่ได้นะ
พี่เหว่งครับ
ครับ
สมมุติว่าพี่ไปคอนเสิร์ตของแบมแบมแล้วแบมแบมร้องเพลงอยู่แล้วบอกว่า
ผมไม่ร้อง
พี่เหว่ง
ผมไม่เอา
อยู่ในงานด้วยขึ้นมาบนเวทีเลยพี่จะทำยังไง
ผมจะโดดขึ้นไปบนเวที เวทีเหรอ
ทำไมเน้นว่าเว
ตกใจนะผมตกใจ
ที่อ่ะงั้นพี่ถามแบมแบมต่อแบมแบมเรียกพี่เหว่งขึ้นมาบนเวทีแล้วพี่เหว่งบอกว่าผมจะขึ้นไปร้องเพลงคู่
อืม
ระวังมันหลอกข้า
พี่เหว่ง
จิตใจมันโหดเหี้ยม
ขึ้นมาบนไหมแบมแบมจะให้พี่เหว่งขึ้นมาบนไหม
อ๋อให้ครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็พี่เหว่งอ่ะ อืม พี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เครื่องขยายเสียง
ผมจะจริงจังนะครับ
Take it easy, take it easy. I don't wanna see someone just turn off the TV.
เครื่องขยายเสียง
เสียงเหรอตายแบบง่ายๆเลยเฮ้ยจับอีกที
อ๋อขอบคุณ
อันนี้ยากมาก
อันนี้
ถ้าเกิดว่าแบมแบมทำได้นะ
โอเคมันเป็นคำที่
เฉพาะใช่ไหมครับใช่
ใช่ครับ
อย่าไปยอมมันดิ
แบมแบมเคยกินอาหารไทยไหมครับคือ
เคยครับ
อันนี้มันเป็นอาหารโบราณเรียกว่าบนยุเกาะ
อ่า
เคยกินไหม อันนี้อร่อย
ไม่ไม่เคยครับ
จริงป่ะ
อืม
อยากลองไหมครับ
ไม่ครับ
โอเค ผมจะให้โทรยกเลิกที่บ้านเลยไม่ต้องทำแล้ว
อันนี้รูปลักษณ์มันเป็นยังไงครับ
รูปร่างของเขาเนี่ยค่อนข้างจะผิวสัมผัสลื่นนะครับ
ครับผม
เนียน ถ้าไปวางบนดาดฟ้าเนี่ยผิดไหม
พี่ซี่
<laughs> ผิดใช่ไหม
โอ้อันเนี้ย
ครับ
พี่ไม่มีพี่จะมีลูกไหมครับเนี่ย
กำลังดูอยู่ครับผม
ครับผมสมมติถ้าเกิดมีลูกครับเราจะสอนลูกว่า อันนี้มันคือรูปภาพรูปลักษณ์อะไร
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
กลม ฝันดีแล้วฝันดีแล้ววันนี้ฝันดีแล้ว
Just before you left me with a broken heart. Please do not forget me when you
ไอ้มาโอ้
ไอ้พี่รู้ใช่ไหมเนี่ย
ย
ผมคิดบนหัวว่ามันคือคอนเสิร์ตตลอดเวลา
คิดว่าคำว่าปวดหัวคำว่าอะไร
บนถูกต้องว่า
อันนี้รู้ใช่ไหมเนี่ยรู้
ใช่ครับไม่พี่บนบนบนอยู่นะ
นี่ไงรู้มาก่อนหน้านี้แล้วป่ะเฮ้ยได้แต้มเยอะเนี่ย
รอบหนึ่ง อ่า โห ครับผม
ทำไมมันยากเหรอ อุ้ยแบมแบมเอาจริงนะ
อ๋อครับ ครับ
เอาจริงแบมแบมงานนี้ตายแน่บอกก่อน
ได้เลยไหม
อ่ะเอาเลยไหมเอาจริงแบมแบมงานนี้ตายแน่บอกก่อน
ได้เลยไหม
อ่ะเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
อะไรอะ งานนี้ตายแน่บอกก่อน
ได้เลย
อะไรอะ
อ่ะพี่ลองเดาดู
ตายแน่บอกก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบมแบมคราวนี้ตายแน่บอก
มี ไม่ใช่
พี่พูดอะไรอะ เชี่ยหลอกกูเนี่ยโกงกูเหรอ
พี่เหว่งพูดว่าแบมแบมงานนี้ตายแน่
อ๋อพี่พูดเหรออะไรวะ
แล้วแบบ คอกระดิ่งแล้วด้วยพอดีโอเคไม่เป็นไรขอเสียงปรบมือให้พี่เหว่งหน่อยครับ
อ่ะโชว์ฟอร์มต่อเลย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับผม
แบมแบมครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ
โอ้พี่ช่วยหาเบอร์เสือให้หน่อยได้ไหม
หลอกแน่ๆ มากระวังนะ
เสียวเลยเมื่อกี้ดู ตัวเย็นแบบสวยแล้วสิสวยแล้วสิกู
แบมแบมครับเราคุยเรื่องสมัยก่อนดีกว่าตอนเด็กๆแบมแบมชอบเล่นอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้
กิจกรรมยามว่าง
อย่าไปกลัวมัน
ไม่อะกลัวนะครับผม
บิวไม่ขึ้นเหมือนกันบิวไม่ขึ้นเหมือนกัน
ขี่จักรยาน
สมัครครับเวลางานยุ่งๆเนี่ยการขี่จักรยานอะช่วยเรารู้สึกได้พักผ่อนบ้างไหม
โอ้ยไม่ได้ทำเลยครับผมทำหาย
เวลาวันว่างๆพี่ทำอะไรครับ
เฮ้ย พี่รู้แล้วนะเนี่ย
เอา วันว่างๆผมเหรอครับส่วนใหญ่ดู มกบังครับ
มกปัง
มกบัง
ทำไมอ่ะทำไมดูแล้วมันทำไม อยากรู้ ดูแล้วทำไม
หิวครับเป็นคนแบบว่าชอบรับประทาน
แบมแบมถามพี่บ้าง
ถ้าเกิดภรรยาพี่หายตัวไปจะทำยังไง
เมื่อก่อนก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันครับ แบมแบมรู้จักเพลงพักก่อนไหม
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะไพเราะเหมือนกันนะ
พี่รู้จักเพลงหมาหายไหมครับ
ใครเอาไปอ่ะ
ภรรยาพี่เอาไป ภรรยาแบบขโมยหมาพี่ไป
ฮะ เฮ้ย นี่แบมแบมน่าจะอ่านการ์ตูนเยอะนะ
ก่อนจะมีทุกวันนี้ คุณผ่านอะไรมาบ้างครับผม
ก็นั่งเครื่องบิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันนิดนึงอ่ะมันนิดนึง
ไม่ใช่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 
พี่คิดว่าผมอะทำงานแบบคิดว่าหนักไหม
แน่นอนครับ
วันที่ท้อ
ครับ
ผมควรทำอะไรดีครับ
ดมยาดม ช่วยได้
เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะเดานะทีละคนนะคำว่า
ยากอ่ะโอ้
หาย
อ๋อ
ไอ้มักคำว่า
ลืม
ออกมา
ไอ้นะ
ของแบบนี้โดนโจมตีเยอะมากคำนี้
ก่อน คืออะไรนี่เหรอ อ๋อ
เฮ้ ย
โอเคโอเค
สั่งให้พักก่อนการเล่นสองคนเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เติ๊ดแม่งร้ายว่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ ยแบบชนะเว้ย
จริงเหรอจริงไม่ได้อวยใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้อวยไม่มีใครอวยเอานี่คือจริงจังนะเนี่ยเอาจริงตัวเก่งเลย้
เหรอครับผมโอ
งั้นขอแก้มือเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมล่ะ
ไม่เติ๊ดใจเย็นใจเย็นให้ฝากต่อหลังอีกสักหน่อย
ครับผมเป็น
ใช่
stadium ครั้งแรกนะครับผมที่เคยโชว์มารับรองสนุกแน่นอนครับคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็มาดูได้ครับยังไงไม่ผิดหวังอยู่แล้วเนาะแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับแต่ว่ากำลังลังเลอยู่นะผมก็ลองเปิดโอกาสให้ผมได้ทดสอบตัวเองกับทุกๆคนดูแล้วกัน
นี่
ครับผม
เฮ้ย
คำเชิญชวนนี้โคตรแจ่ม
โคตรดีเลยพี่ใช้มั่งได้ไหม
โคตรดีพี่อยากใช้พี่ขอยืม
นี่ผมอยากลองใช้
ขอพูด ให้พี่แม่พูดดีกว่าทุกคนลองเปิดโอกาส subscribe ช่องเทพลีลาดีกว่าเฮ้ยไปลอง
ได้ครับผมก็ถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับผมทางอากาเซ่แล้วก็แฟนๆของ YouTube Channel ของพี่ๆทั้ง3คนด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนเทพลีลาจนเป็น channel ที่ใหญ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำให้ผมได้มาร่วมกับพี่ๆทุกคนในวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม
ขอพูดอะไรนึงก่อนจะปิดคลิปได้ไหมคือเขาเป็นคนที่แบบ nice มากๆแล้วเราสัมผัสอันนี้อยากจะชมชื่นชมแล้วก็เขาอยากให้คนมาซับช่องของเทพลีลาด้วยอันนี้
ไม่ ผม ใช่ครับผม
super nice เลย
แล้วทุกคนจะแบบไม่ฟังแบมแบมหน่อยเหรอครับ
เฮ้ยขออีกทีหนึ่งได้ไห ไหมครับผมจะขอน้องแบมแบมเยอะไปไหมครับอยากจะส่งสารไปถึงคนโคเรียครับเกาหลีว่าช่องเทพลีลาครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ครับผม เทพลีลา 이 채널 구독 부탁드리겠습니다. 여러분들. 여러분의 작은 힘이 이 형님 세 명한테 아주 큰 힘이 되니까요. 잘 부탁드릴게요.
แบมแบมอย่าให้รู้นะว่าบอกว่าให้คนกด unsubscribe เป็นภาษาเกาหลีอ่ะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ ได้ครับผมสวัสดีครั บ แต่ผมชนะนี่ไม่มีอะไรเลยเหรอ
อ้าว เอาอะไรอ่ะ
เอาไม่มีก็ได้ครับไม่มี
ไม่จะอยากให้
ให้อะไร
มอบเลยไหมครับอันนี้จากใจเลยครับอันนี้จากใจเลยครับ
ของปลอมของปลอมด้วย
ไอ้แบบอันนั้นของกู
อ๋อ
เทพลีลา เทพลีลา